โอเค สวัสดีนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ อยู่กันใน เอิ่ม <laughs> อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ เอ็ม ซี Sexin นะครับ ซึ่ง ก็อยู่ในโหมด Skybox Survival Skybox Survival นะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่า อ่า เกาะเรา เอ่อ เวลเท่าไหร่กันแล้ว ครับเวลสิบสองนะครับ ซึ่ง สร้างหลังคากันต่อนะครับ เพราะว่า ถ้าสร้างหลังคากันต่อ ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าสร้างจนหมดเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าเวลจะขึ้นไหมอะไรเงี้ยนะ เราก็ต้องมาลองดู นะครับ โอเค แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ นะครับ ก็คืออัดไปแล้วนะครับ ที่จริงอัดไปแล้วนะ ก่อนหน้านี้คือไฟล์เสียนะครับ ก็เลยจะมาอัดกันตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ปั๊มกันก่อนนะครับ ซึ่งที่ขุดเราก็จะพังแล้วนะ จะเรียบร้อยเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นั่นไง <laughs> พูดไม่ทันขาดคำ เอาไม้มาก่อน ไม้นี่ก็ เอ้ย ลืมปลูก ลืมปลูกไม้ว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ให้ลืมปลูกไม้จริงนะเนี่ย ไม่แน่ ไม่น่าเลย
อืม แม่งเอา
โอเค
เอาไอ้นี่แบบมีใจอ่อนเหี้ย สีแบบ อ่ะนี่อะไรวะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
สี
<laughs> เมาแล้ว
เช็ดแล้ว
โอเค
เช็ดไม่ออก
ไป
เช็ดสีออกเลย
เอา ตก ก็อย่างนี้นะครับ การปั๊ม cobblestone เนี่ย
อืม
ก็จะเป็นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งที่ผมขุดข้างล่างไว้นะครับ ที่ ปกติถ้า เราทำเนี่ย เราก็จะควรมีข้างล่างนะ แต่อันนี้คือ ผมอาศัยไปว่ากดเมาส์ค้างไว้ไง แล้วมันขุดเองเลยอะไรอย่างนี้ไง คือผมไม่อยากรอมันเกิดอะไรเงี้ย เนี่ย ผมกดค้างไว้เลยเนี่ย
คือข้างล่างมันไม่
ผมกดอัตโนมัติเลยเนี่ย
ต้องสั่งใหม่
นะครับ ผมก็รอเลยนะครับ อย่างนี้
มันจะเวอร์มันหมด
นะก็เป็นสูตรสูตรหนึ่งนะครับ เราจะให้ได้สักหกสิบสี่อันนะครับ แล้วก็ทำหลังคาให้เสร็จนะครับ แล้วก็ดูกันว่าจะอัพหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆนะ ผมก็เราจะรอต้น อ้าว เซิร์ฟ delay สักครู่ครับ เซิร์ฟมัน delay นะจ๊ะ ก็อย่างเงี้ย เซิร์ฟมันจะมี delay บ้าง อะไรบ้าง เราก็ต้องรอไป อ่ะ ได้แล้วครับ ก็อย่างว่านะ คนไม่ได้น้อยๆนะครับ นะฮะ ก็รู้สึกว่าจะมีหลายเกาะมากเลยทีเดียวนะครับ จากที่ผมดูมานะ นะครับ คนที่เข้ามาเล่น เอ็ม ซี Seksin นี่ก็เยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งเป็นเซิร์ฟที่เปิดโอกาสให้ทุกท่านเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี แท้หรือ ไอ ดี เถื่อนเนี่ย สามารถเข้ามาเล่นได้นะซึ่งผมบอกก่อนเลยว่าผม ไอ ดี เถื่อนนะครับ ก็เล่นไปก่อนนะครับ ก็ค่อยซื้อ ไอ ดี แท้ที่หลังนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ พี ไว้ให้ข้างล่าง description แล้วกันนะครับ เอาเลยเลย ไม่เป็นไรครับ เอาให้ครบ ยี่สิบ ยี่สิบก้อนนะครับ ผมแนะนำนะครับ เวลาขุดนะครับ ถ้าถ้าเป็นผมแบบผมนะ ให้เอียงมาทางขวานิดนึง แล้วก็เอียงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขุดเลยนะครับ เซิร์ฟดีเลยแป๊บ เอาไม่ดีเลยครับ
ดำไปแล้ว เนี่ยขาวแล้วดำ
ส่วนมากมันก็จะสุ่มนะครับ มันจะก็จะ
มั่นใจตัวเอง
คือหลายคนจะว่าทิศทางการขุดเนี่ย มันอาจจะเกี่ยวกันไหมนะครับ ผมว่าไม่เกี่ยวนะ มันก็จะ
กายอาบน้ำนอน
สุ่มออก เห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้ก็สุ่มออกทางนู้นนะครับ
กินทั้งนี้ไม่ยอมออกกำลังกาย
ผมว่าไม่เกี่ยวเหมือนกันนะครับ
โอ้ย เอ้ย
ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ
ห้าร้อย เหมือนเดิม ให้เมียจ่าย
พอดีพ่อพูดกันนะครับ
เออสงสัยมันแบ่งเงินให้เมีย
ขอสักสามสิบห้าก้อนแล้วกัน
ว่าเป็นไม่เป็นแสนนะ
อ่า ได้แล้ว
ว่าไหมแม่
นะครับ แล้วก็เพื่อความประหยัดในชีวิตนะครับ ก็ทำเป็นสแลบกันดีกว่านะครับ
ซื้อนู่นซื้อนี่
เอาสักเจ็ดอัน น่าจะพอนะ อ่า เรามาทำกันต่อเลย
บัญชีไหนเปิดบัญชี
ไม่ถึงว่ะเออ ถึงละ
อืม
เอาไม่ถึงนะฮะโอเค ไม่น่าจะพอนะครับ ต้องคราฟมาคราฟเพิ่มนะครับ ไม่เป็นไร ทรัพยากรเรามีอย่างไม่จำกัดนะ เขามีแต่ทรัพยากรมีอย่างจำกัดนะครับ อันนี้ไม่มีจำกัดนะครับ ได้เรื่อยๆ เขาเรียกว่าปั๊มได้เรื่อยๆ สุดยอดไปเลยนะครับ เอาเอาเอามือเบอร์อีก โอเค ห้า เอา ได้แค่เสียน อ่ะ
สองโมงงั้นแล้วพรุ่งนี้
อ่ะ
ทำอะไรกินอ่ะ
สามสิบ ไม่น่าจะพออีกแหละ ผมว่านะ เอาจริงๆเลย
กินต้มแล้วเหรอกินต้มต่อแล้วทอดปลาหมึกอย่างเดียวพอ
นะครับผมว่าไม่น่าจะพอนะครับ
ไม่ใช้กินต้มใช่ไหม
ฮึบ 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 อ้าว เรียบร้อยนะฮะ เห็นไหมครับ บอกแล้วว่าไม่พอนะ ไม่พอจริง เยี่ยมไปเลยครับ อีกแล้ว หลังจากที่ห่างหายไปนานนะก็ขออภัยกันด้วย นะครับ ซึ่ง ซึ่ง channel มีปัญหานะ channel โดนแฮ็กนะครับ ที่คลิปหายไปนี่ ไม่ใช่ลบนะ โดนแฮ็กนะครับ เหลือเท่าไหร่เนี่ย
ตรงเนี้ยนะ
ถ้าครับอีกสองอันน่าจะพอ
มาวิ่ง
อันเดียวก็พอนะ อ่า
นี่พรุ่งนี้จะอยู่ช่วยฟีฟ่าอีกป่ะ
ไหนครับ อันเดียวน่าจะพอ ปั๊บ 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 อ่า เรียบร้อยแล้วฮะ โอ้โห สว่างสดใส ตอนเช้านะครับ อือหือ
อืม
สวยงามตระการตานะฮะ โอเค
มา
โอเค เรามาดูกันเลยว่า
ผมเที่ยววันนี้
อ้าว ทำไมวางไม่ได้ ทำไมนี่ไม่ได้วะ เซิร์ฟดีเลย อ้าว นี่ไง เวลขึ้นไหมครับ เวลขึ้นนะฮะ เป็นเวลสิบสามนะครับ ซึ่งก็ดีมากเช่นกันนะครับ โอเค ผมว่านะครับ เรา เอา ดินมาเพาะปลูกเป็นต้นไม้กันดีกว่านะครับ เพราะว่า เฮ้ย เป็นไรเนี่ย วิ่งไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไม่มีต้น ต้นไม้ใช้กันนะครับ ต้นไม้นี่ก็เอาเป็นตรงนี้ ตรงนี้ เอ้ย ไม่สวย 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 ไม่ได้ ไม่ได้ นะครับ ต้องให้ตรงนะครับ เว้นมาสักหนึ่งอัน มาสักหนึ่งอัน อ่ะ ตรงนี้เป็นมุมเลยนะครับ อ่า มีพอไหมเนี่ย อ่า หนึ่งอัน หนึ่งอันตรงนี้ แล้วก็ มุมนี้เว้นไว้ก็ได้นะ เคลียร์มาตรงนี้ นี้หนึ่งอัน โอเค
แต่ตัวเลอะตัวหนึ่งใช่ไหมล่ะ
ตัวเลอะตัวหนึ่งแล้วตัวขาดตัวหนึ่ง
อ๋อ ตัวมันได้ทั้งเชือก
เขาเรียกว่า
ตัวขาดยังไม่เท่าไหร่ตัวเลอะ
ปลูกต้นไม้กันแบบโลโลกันเลยทีเดียวนะฮะ แบบนี้กันเลยนะครับ บล็อกดินบล็อกเดียว ก็สามารถทำให้ต้นไม้โตได้ สุดยอด นวัตกรรมใหม่แห่ง Minecraft
ถ้าไม่งั้นไอ้ตัวไม่ขาดก็ยังดีแต่แต่ก็ยังไม่เลอะแต่ว่าก็เล็กแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้มันอยู่ข้างหน้าเลย มันไม่สวยครับ นอ เรื่องนี้อะไรเนี่ย ใครเขามาทำอะไรไว้เนี่ย มันไม่สวย และบล็อกดินเราก็หายไป คืออะไรคนอาจจะคิดว่าบล็อกดินเนี่ยไม่มีประโยชน์ครับ ซึ่งในสกายบล็อกนี่ โคตรมีประโยชน์ และก็โคตรหายาก นะครับ ตอนนี้ มี quest อะไรให้ทำบ้าง ต้องมาดูกัน quest นี้ทำถึงเวลสาม ทำถึง quest สามแล้วนะครับ ซึ่งเราเหลืออีกสี่อันนี่ เออ เออ มาทำกันดีกว่า นะครับ แล้วอันนี้ก็โตนะครับ ซึ่งเรามาทำกันดีกว่า นะครับ ซึ่งที่ขุดเราจะพังแล้วนะ ท่านั้นเราก็ต้อง ต้องเรียกว่า ทำเผื่อกันไว้ด้วย ทำหินเผื่อกันไว้ด้วย นะครับ ไม่งั้น
อืม
มันอยู่ไม่ได้ครับ <laughs> เอาเซิร์ฟดีเลยเอาไม่ได้ นึกว่าเซิร์ฟดีเลย
ตารางเมตรละร้อยแปดสิบ
มันมันช้าจังนะ เซิร์ฟไปแล้ว เซิร์ฟ เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึง
สิบแปด
เอ๊ะ ทำไมมันช้าๆวะ เซิร์ฟเป็นไรบ้างวะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวสักสิบก้อนเราจะไปร้านค้ากัน อ่ะ สิบก้อนละ โอเค เราส่ง
เอายังไอตัวที่ขายได้
เราส่ง quest กันก่อนนะครับ
มันยังไม่มีพลาสติกอะ
อ่ะ อ่ะ ได้มาก็ก็จะได้
พลาสติกขาว
leather นะครับ แล้วก็ได้เงินอีกห้าบาทตรงนี้เลย นะครับ แล้วก็เก็บไว้ อ่า โอเค ผมขอไปร้านค้ากันก่อนนะครับ
ๆแล้วเหรอ
<laughs> ไปกันอย่างนี้เลยทีเดียวนะฮะ
งานขาด
ไปกันอย่างนี้เลยทีเดียว ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมเพิ่งเล่นเหมือนกัน
อ่านแล้วเนี่ย
ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเสีย point หรือเสีย อี พี หรือเสียอะไรหรือเปล่า
โอ้ไม่มาเราเราอ่านเขาได้อ่านก็ยังดีไง
นี่ครับ อู้ วี พี เลยนะฮะ
ไม่ตังค์อยู่เลย
อู้ วี พี อีกนะครับ
ไม่ใช่เหรอ
นี่ก็เป็นทับต่างๆนะครับ ซึ่งไอแลนด์ อ่า ของนี่ก็แพงจริงนะ <laughs> ซื้อได้เอมิลเลยทีเดียว นี่ครับ โอ้ เอ๊ะ อันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวมาใส่ <laughs> ผมนี่ หาเลยครับ ไปไปไปกลับกลับกลับ วิธีกลับนะครับ ก็พิมพ์ นะครับ ไอ เอส นะครับ อุ้ย เลยว่ะ พิมพ์ ไอ เอส นะครับ อ้าว เซิร์ฟรีเลย์หรือยังไง แน่นอน นั่นไง ชัวร์ป้าบ ชัดเลย นี่ไงมา เซิร์ฟรีเลย์เนี่ย เมื่อกี้สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เรามา เราจะมาเช็คกันนะ ว่า ว่าคนเขาเล่นเยอะสักเพียงไหนนะครับ มา โอ้นี่แค่หน้าแรกนะ Island Warp หนึ่งนี่แค่หน้าแรกนะครับ next ยังก็เต็มอยู่ next next มันปาไปสี่หน้านะครับ มันปาไปสี่หน้านะครับ เจ็ดหน้าแล้วจังหวะนี้ เก้าหน้าแล้วครับจังหวะนี้ สิบเอ็ดหน้าแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โห ถึงกับ low player กันเลยทีเดียว นะครับ แล้วก็มาดูให้ต้อง ให้มันต้องหม่นหมองใจนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามาขยายบ้านกันดีกว่านะครับ ซึ่งอันนี้มีเจ็ดอันเหรอ ไม่รู้ไปทำอะไรนะครับ เฮ้ย อืม มีคนนินทา นะฮะ ยึบ โอ้ ตกใจหมด เดี๋ยวไปเอาขวานก่อนนะครับ ขวานอ่ะมี นึก นึกว่าจะไม่มี ถามว่ายังจะแคสในโทรศัพท์อยู่ไหมนะครับ ก็อาจจะมีบ้าง นะครับ แต่ส่วนใหญ่ ที่ถึกๆแล้ว <laughs> ถึกๆ ใช้คำว่าถึกๆนะครับ ก็จะเป็นในคอม นะครับ อันนี้ไง ใครเขามาวางพิเรนไว้เนี่ย ป้ายบินแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยว กดออกแป๊บหนึ่งนะครับ มันของวันนี้มันอยู่ไม่ได้ครับ ปึ๊บ ขุดไม่ถึงอีก เวรกรรม อ่ะ โอเคเรามาครับที่ขุดกันดีกว่า นะจ๊ะ ว่าที่ขุดเราก็ใกล้จะพังกันแล้วนะครับ โอเค ไปหาทำอะไรสวยๆกันก่อนดีกว่าบ้าน โอ้ ต้นไม้โตต่อๆกันเลยนะฮะ เรียกได้ว่ามีบุญและวาสนานะครับ เอาเอา สุดยอดไปเลยครับ เย้ มันช่างมหัศจรรย์ โอ้โห ต้นไม้ฝั่งนู้นล่ะ ดูกันนะครับ โอ้โห ยังว่างเปล่าครับ นี่ครับ ได้แซมปลิงมาแล้วครับ เราก็ทำกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ทำกันไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนป้ายอันนี้ ผมรู้สึกว่า ผมน่าจะ พิมพ์ก่อน นะ
มันฉีดคุณแล้วก็ดีขึ้นนะ
นี่ครับเพื่อมีคนมาบ้านไง
ตายใช่ไหมแม่ง
งอ เรียบร้อย
งั้นหึงนะ มันอยู่หลายวันแล้ว
นะครับเราก็ ผมว่านะเราก็ต้องมารอต้นไม้โตนะครับ
เราแม่งก็ต้องจะแบบ
เราลองไปหาอะไรเล่นกันดีกว่าไหมนอกเซิร์ฟ
สองสามวัน
งอ ไม่เอาดีกว่า เอาเป็นคลิปหน้านะครับ โอ้เซิร์ฟดีเลย ตกใจแป๊บโอเค
เท่าไหร่
ผมว่านะครับเราก็ จากกันไปก่อนดีกว่านะครับแล้วก็ เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับวันนี้ก็ วู้ฮู้ ตู้ฮู้สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดี